วิ่งมันวิ่งผ่านได้อยู่
มันวิ่งผ่านได้ถ้ามึงวิ่งคนเดียวอะ
วิ่งแบบซิ่งไปเลย
แต่คนข้างหลังมันจะโดนไง
มาดิเนี่ยพวกกูอยู่ในสุดเลย
ออกไหม
พวกกูอยู่ในสุดเลยเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
แต่มึงกดเข้าไปเลยแปมถ้าเกิดมึงกดเข้าอ่ะเพราะหลังจะกดเข้าตามไม่ทันมันจะโดนกินโต๊ะอีกรอบนึง
กูก็จะตายอีกรอบไงไอ้สัตว์แรงนะเว้ยมันแรงนะเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รีบไปเลยรีบไปเลยข้างหลังยังตามมาอยู่
ตัวอะไร แม่ทัพ
ก็ไอ้ขาด้วนไง
เกย์อ๋อ อ้าวกูเรียกได้เหมือนกัน
บัวตัวข้าไม่โคตรเก่ง กูมองไม่เห็นนะ
เต่าอ่ะ
มันจะบัฟอ่ะ
มันแพ้ไฟเว้ย โอ้โห เหี้ยแม็กเลือดกูหายเอ้ยอัศวินเสียดินแดนมันจะเล่นกู
ไอ้แปมจะตายแล้ว ทรงกิว มันเราว่าเพื่อนมัน buff damage แล้วนะระวังนะ
โอ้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 
อัศวินรักษาดินแดนมันจะมาจัดกู
โอ้โอ้โหแม่มึงไอ้สัตว์เอามาให้กูหมดเลยเหี้ยให้กู
มันช่วยแล้วนะ
เฮ้ยแบบรับจบเลยว่ะ เฮ้ยมันมาแล้วว่ะแย่แย่แล้ว
ไอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่หรอกมึงเจอคิริโตะ ไหนคิริโตะมาละ
โอ้ย
<laughs>
แม่งตีแป๊กแตกห่าอะไรเงี้ย
คิริโตะไม่ตีโคตรไกล มึงดูมันลำเนี่ย นี่ไม่ใช่ท่าใหญ่ด้วยนะ มันมีท่าใหญ่คิริโตะ
เหี้ยมันไม่ซื้อนี่มา
บอยเฮียโคตรยาก
เออ
เดินไหม
มันไม่ได้ยากที่ตัวมันเองอะมันยากที่มอนข้างอะ
ใช่ ซัมมอนมันเรียกกาดมันเก่งเงี้ย
เฮียแวนการ์ดไม่อะไรเรียกการ์ดมันโหดเนี่ยแล้วมันเสกใหม่ได้ด้วย
แวนมันแจก buff ไงแวนแจก buff ฆ่าไปแม่งก็เกิดใหม่
แม่งเสกใหม่ได้ด้วยนะมึงแม่งเสกใหม่ได้ด้วย
อ้าวมันแปลว่าเราต้องใช้ mimic สู้ไง
มันเสกใหม่ด้วย
เดี๋ยวให้กูนั่งก่อนดิเฮีย
ไปวิ่งก่อน
แล้วว่าต้อง
ขอร้อง
กด
แต่กูโดนรถ
ต้องกดลิฟต์
เออได้ละ
เดี๋ยวเราต้องไปเหยียบข้างบนไปด้วยนะไอเหยียบเราไปเหยียบมันไปด้วย
ต้องไปกด ใช่มันก็เดินใหม่ไงไอ้เหี้ย
งั้นเดี๋ยวส่งไอ้แปมไปพวกเราไปยืนร้องหลัง
ไปยืนรอทำอะไรวะ
โอ้ มันมีลิฟต์อะ
ขึ้นขึ้นมันขึ้นลิฟต์ได้
ขึ้นลิฟต์แล้วก็ไปตรงนั้นเลยนะ
ใช่
เออมันเป็น
โอ้
shortcut อะ
เนี่ยขึ้นลิฟต์ตรงนี้ได้
มึงอยากเจอไอ้สตรีนี่ทุกตาไหลเหี้ยไม่โคตรเยอะเลยสัตว์ไปอะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ยลิฟต์มันยาวมากเนี่ยแปม
โอ้
เร็วเร็ว
ไม่ใช่มัน
เร็ว
ถูกลิฟต์เนี่ยเอ้ยรีบเร็วไปแล้ว
ๆเอ้ยเหี้ย
ไอ้แปม แปม
โอ้
มันล้ำมันล้ำมันล้ำ
โอ้เฮียอะไรเนี่ย
โอ้โห โอ้มาหมดเลยมาหมดเลยโอ้โห
เอ้าไอ้เช็ดไปแล้ว
จำได้ว่ามันไม่มีนกไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์แถมนกให้กูด้วยเหรอแถมนกให้กู
bro
เฮ้ยทำไมมันลอยเนี่ยทำไมตัวมันลอยทำไมตัวมันลอยมึงดูตัวแบบมึงเห็นตัวนะ
มันลงมาแล้ว
เอ้าแล้วใครมาเหยียบลิฟต์ขึ้นไปใครมาเหยียบลิฟต์
มันเหยียบขึ้นไปแล้ว
รีบไปแล้วไปไง
ใครมาเหยียบเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยมึงตลกปะเนี่ยเอ้ยมันกดได้แล้วกดได้กดได้อยู่กดได้
เออได้ได้
ไอ้สัตว์ ไอ้มึงดูนกไปหัวหัวแม่งทิ่มมัน
นกหัวทิ่มอะ
เหมือนที่วางแผนไว้เลย
มันมีเยอะกว่าที่คิดว่ะน้อง ลิฟต์เก่าๆ
โอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา เนี่ยกูเห็นหมาสไลด์ด้วย
กูเห็นแต่นกติด
ไปแล้วเราก็เหยียบลงไป
โอ้
อุ้ย เดี๋ยวมันกูเหยียบลงไปก่อน
โอ้
รีบเข้าเลยรีบเข้าเลย
ไอแปมเข้าแล้วไปเข้าแล้ว
มันเข้าได้ทีละคน
เออเออเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
รีบเข้าไป เข้าไปแล้ว
เข้าไม่ได้
ขอก่อนละกัน ไอ้แปมเราต้องฆ่าเรียกการก่อน
เขี่ยมันแต่มันเก่งอะ
ใช่
ต้องลุมอ่ะ
ใช่เรียกการเก่ง
เรียกกาไม่อย่างเก่งเลยอะโอ้ย
โอ้
งั้นมึงลุมก่อนแล้วกัน
แต่ก็เราก็ปล่อยแยกไม่ได้อะมันต้องมีใครสักคนรอดไม่งั้นมันตายหาย
กู ลอกตรงอยู่มึงไปฆ่าอีกตัวเลย
มึงเห็นเรียกากกูว่าล่ะกูเสกเรียกาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เร็วมึงจะไปหามึงแล้วไอ้แปมข้างหลัง
โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหกูตายกูโดนเท้าวายุ
ไม่นะ
เกือบแล้ว
ชิบหายแล้วเออ
เฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาเพิ่มมันเอาเพิ่มเสก
มันกำลังควงมันกำลังควง
เสกน้ำแข็ง
เฮ้ยเงิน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 กูรีบเอาเงิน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 อ่ะ
มัน มาแล้ว
โอ้
ล้ม มันจะบินปะเนี่ย
ไม่ไหวว่ะ
ไม่บินไม่บิน
เอาไม่บินเราไม่ใช่
มันควงเอวพิ้วเฉยๆ
ต้องปล่อยตายว่ะแม่ง
ซ้อมเลย
มึงสู้ยากชิบหายเลยไอ้สัสพวกมึงแต่ละตัวก็บางเหลือเกินไอ้เหี้ย
เนี่ยตัวมัน
ไอ้เชี่ยมันเจอเรียกาศ
เพราะ
อากาศมันเก่งเฮียอากาศมันเก่ง
แล้วมันลุมอ่ะ ว่า เราไม่ได้ลุมอ่ะมันสู้เท่ากันอ่ะไม่งยากกว่าเดิมอีก
มาเลย
มาเลย
ทำไมกูเรียกไม่มาวะ
อ้าว
เอ้ยกูตายเนี่ย
กูคำรามแล้วกู debuff มันแล้วฝากด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มิมิกูมาแล้วน่ะ มิมิกูกำลังเข้าไปฟาดฟัน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ย
มาอยู่
ไอสัตว์อัศวินเสียดินแดนเป็นเฮียเลย
กูช่วยอยู่ไอ้แปมกูตีนกแบ็กได้เหมือนกัน
ฮะ
ไอ้แปมมันมาแล้ว เดี๋ยวกูช่วยกูตีนกแบ็กได้กูตีนกแบ็กได้
อัศวินเสียดินแดน
โอ้มันล้มแล้วมันล้มแล้ว มิมิกูกำลังสู้มันอยู่ มันอยู่โอเวอร์โวไอ้สัตว์มันจะบินนะระวังนะ
กู debuff มันได้นะแป๊บนึง
โอ้โห
หาเวลากัน
โอ้ มันทิ่มกูอะ
โอ้โหจิ้มกูแต่โดนกูด้วย อ้าว
เกือบตายกู
อาจจะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไม่เกือบแล้วน้อง
จะตายละ
เบื่อ กูตายแล้วเฮียกูโดนขาสายฟ้ากูโดนทิ่มต่อ
ชิบหาย ไม่โดน
ไอ้เหี้ยมันมองหน้ากูแต่มันตีให้ถามได้ไง
กู debuff ไปแล้วกู debuff แล้ว มันจะตีเบาลงหวังว่า
เชี่ยละ โอ้
โอ้โหนี่
เฮ้ยขา
โอ้โห โอ้โหมันเอาไม่หยุดเลย
โอ้ยไทม์ตายหาไปแล้วเฮียมาค้างแป๊บกระโดด เฮ้ยมันล้มมันล้มใช้ท่าแรงสูงมึงซะ
เพิงทมิน เพิงทมิน
มาละ
โอ้น้ำแข็งกัด
กระบุน
โอ้
โอ้
เออ ซอมอนตายไปแล้วไอ้ไทม์ก็ตาย
บัส
โอ้
เรา
พ่อมึง พ่อมึงโคตรแรง
แล้วไปอีกฝั่งเราจะไปเอาอะไรวะกูลืมแล้วไอ้ฝั่งจะไปเอาอะไรวะ ไอ้แบบใช้โค้งแห่งรูแล้ววะ
ตก
กูใช้บ้างเลย
ยัง
โอ้ย
เออ
โอ้
อ้าวจะตายแล้ว <chuckles>
เอา โค้ง
ยืนเลือกของอยู่
โอ
อ้าว้
ยอย่ากระทืบเท้านะน้องอย่ากระทืบ
อ้าว
กูยืนเลือกของอยู่ยังกูตายกูยืนเลือกของอยู่กูยังใส่อาวุธอยู่เลย
เท้า กระทืบ
เหี้ยอะไรเนี่ย
นายวินพี่ชายบอกว่าโหด
มีไม่ต้องเสกหรอกเฮีย
ไม่ได้อัพอะถ้าอัพอะหน้าเสกอยู่อัพมันอัพไม่ได้ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ไปกูจัดการมันด้วย
เอ้ยเรียกกามันสนใจกูตัวหนึ่ง
เอามัน ลุมอยู่พวกกูลุมอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเวนการ์ดก็สนใจกู
มันค่อยๆลุมไปมึงรอบกัน
<laughs> การสนใจกู
มึง intercept ไปก่อนมึง intercept รอบกัน
กูเสพไม่ได้
เดี๋ยวกูจัดการเรียกการตัวนี้กันเอาตายแล้ว
เหี้ยเอ้ยทั้งแวนทั้งเลียเลย
มา
ไปแล้วไปแล้วไปเลย
อุ้ย โอ้
ยังมันแจก5,000แล้วมั้ง เอ้ย
เลียกาดวิ่งใส่กูเหี้ย ตายหาไป
โอเคได้แล้วได้แล้ว
อ่า
กูเปลี่ยนอาวุธก่อน
โอ้ยมันควงแล้ววะ
กูขอแค่มีเวลาตีมันติดเลือดแตกอะมันจะแบบเลือดหายหวบ
เดี๋ยวกู debuff มันนะแป๊บนึง
อย่าบินสักใครวะเนี่ยระวังนะ
หาจังหวะมา
โอ้โห
โอ้โห
อย่าบินนั่นน่ะ
โอ้
โดน debuff กูแน่
มอนแม่งตายหมดมันเข้าเฟสไฟฟ้าเลยว่ะ
เออใช่มันโกรธ มันจะมาวะนะ
โอ้ แล้ว
กูเตะแรงนะเว้ย อื้อ กูปาดแรงอยู่
กูได้ตีอยู่แป๊บนึงกูสะสมเลือดอยู่ พี่ชายจะบินไหมเนี่ย
โอ้ มันเตะผิว
รอหน่อยรอหน่อยมันจะบินไหมน่ะโอ้ไม่บินเดี๋ยวมันจะแทงกูเนี่ย
เชี่ยละ โอ้ โอ้
แป๊บนึงแป๊บนึง
แทงหลังกูเนี่ย
ไหนลองเพิ่มทมินหน่อยดิ เอาไป
เฮ้ยไฟมาระวัง
อ้าวไฟมา
ลมมา
โอ้โอ้โอ้
โอ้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 พวงมันเลย
มันเหนื่อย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 
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไปละ
เหนื่อยหลอกวะที่หายแล้วกู
โอ้เชีย ลมนะ
ไปละเหยียบ
อุ้ยอุ้ยเพิ่งทมินได้อยู่แรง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 
เหยียบ
โอ้
โอ้โห
เหยียบฟืนอะ
เฮ้ยมันเดินต๊อกแต๊กใส่กูแล้วตีมหน่อย
เพิ่งทมินอ้าว
เฮ้ยล้มล้มล้ม
พี่ชายแทงพอดี
อ้าว
เชี่ยละโอ้โห
ชิบหายแล้ว
เมื่อไหร่เลือดมันจะแตกกูเนี่ย
มันแตกไปแล้วนี่
เชี่ยละ
แตกไปแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยแล้วจะตายเพื่อน
เออ เลือดมันหายว่าไปอะรัวๆเลยเลือดมันแตกไปแล้วชิบหายแล้วเพื่อน
ตาย น่าเลือดแตกมา
โอ้ โอ้
กูตาย
โอ้ยเหี้ย
มันดินก็หันมาง้างขาใส่กูเนี่ย
ไป
เลือดแตกจริงตรงนี้ มันโดดปะเนี่ยไม่โดดเลยมันแอคเค
อย่างเงี้ย
โดน
มันเหลือเลือดครึ่งแล้วพวกเราฆ่ามัน
โอ้
กูเสียเงิน30,000ไปได้เฮีย
กูเสียไปแล้ว40,000
โอ้โหน้ำแข็งตัด
40,000ตอนแรกโอ้โห
เงิน 30,000กูหาเลย
เพิ่งตะมิน
กูยืนเลือกของอยู่หน้าประตูกูตาย
โอ้โหมันพุ่งไปหาแปมด้วยความเร็วสูง
แบบล้ม
ไอ้เชี่ยมันอัดรูแปม
ขานะ
เหี้ยละ
เพิ่งตะมิน
เฮ้ยแทงไม่โดนแทงไม่โดน
อุ้ยเกือบโดนไปแล้ว ไอ้แปมบ๊อบคักใส่มัน โอ้ยมันควงเหรอว่า
โอ้โห
เฮ้ยหนาวนะแปมหนาวนะแปมไอ้เหี้ยแปมเย็นไอ้แปมไม่ออกแปมเย็น
กูเบื่อมากมันควงแล้วมันแบบ
มันติดฟอร์สไบเนี่ยสถานะแม่งทำให้
บอมเบอร์ครัก
stamina แม่งรีช้าด้วยเฮีย
บอมเบอร์ครัก
โดดนะโดดใส่ไทม์ด้วย ไอ้ยไม่ตายเฮียติดจอก
ติดจ่ออะไรกูเก่งเอง
<laughs> ติดจอกศักดิ์สิทธิ์
จอกไอ้กูใช้ไปตั้งนานแล้วสัตว์โอ้ชิบหาย
เฮ้ย เฮ้ยล้มล้มล้มกินไก่แปม
ปากฟาดด้วย
โอ
กิน้
ย ตีข้างมันไปเกาะตีได้ไงวะไอ้เหี้ย
ว้าว โอ้ยโหโดนเป็น1,200โคตรแรง
พอแล้ว
ไอ้เหี้ยตายแล้วไปแล้ว เฮ้ย
ไอ้แปมตายเนี่ยแปมระวังนะมันจะล้มนะ
เออ
อ้าว Let me solo her
อ่าซะ
Let me solo him เออ
โซโล่ มัน อู้ ไม่แรงอยู่แรงอยู่เฮียเดี๋ยวเหมียว1,500เนี่ย
โอ้ชิบหาย
ตาย
ใครตายใครตายดูไว้ดูไว้
เออรอดูอยู่ ระวังลม กระโดดแล้ว
เออ เออ
อู้
แม่งตี แม่งตีไม่ได้เลยสัตว์แย่แล้ว
เอ้ยลงมาอีกแล้วมันจะบินมานะ
มึงแย่แล้วไง มึงแย่แล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย นี่พ่นไฟ ปู
ไปได้อยู่ได้อยู่ 1,200
เฮียมึงดูดิมันชื่อว่าแม่ทัพพารานระวังนะเว้ย
อู้
ฮาลานแม่นีอาร์สัตว์
มาเด้
แม่ทัพพาราน
โอ้มาจริง
พ่นไฟ เนี่ยมึงไล่อีกสักประมาณ4 ทีก็ตายมั้งเนี่ย
โอ้ยชิบหาย
อันนี้ก็น่าจะแพ้อีกรอบหนึ่ง
ลืมไปว่าตรงนี้ไม่ได้ดีกว่า
ตีอีกรอบนึงตีอีกรอบนึง ฟู ไอ้ยอีกทีเดียวตายมั้งเนี่ย
โอ้ย easy ตัวแบกตัวแบก
เฮ้ยตายตายสวยสวยสวย
เฮ้ย let me solo him
ตัวแบกตัวแบกน้อยตัวแบกตัวแบก
เหี้ย
กูแบกตัวแบกไอ้เหี้ยเอ้ยชิวๆเลยว่ะน้อง
เอาเว้ย นครเลยนคร
นั่งโชว์เลยเปิดฟอนโชว์เลย
โอ้ยเหี้ย
เพิร์กทมินนี่มันเก่งจริงเลยเฮียมันเจอไฟของมังสาเทพไอ้น้อง
จำได้ว่ามีทางล่องหนอยู่
ไม่ใช่มันขายตัว
เพราะว่าจำได้ตอนเนี้ยมันโดดลงไปได้เนี่ย ถ้ากูตายมามันจะหามากเลยนะเว้ย
ลองดูดิ
ตัวไปทำไมวะ
ลงตรงนี้ป่าวะน่าจะลงตรงนี้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิตรงนี้ดิ
เฮ้ย
นี่ไงเดี๋ยว
ไอ้ทางล่องหนเนี่ย
เฮ้ย โป
เดินดีๆนะ <laughs> เดินดีๆมันมืดมากเลย
อ๋อดอกระฆังวิญญาณสู่สารเวลเวลเวล
เวล 9
เวลเก้าใช่ ใครมันสรรหาทำวะเนี่ย
ไอสัตว์ใครจะไปรู้ไอ้เหี้ยถามจริง
นั่นแหละ
เออใครจะไปรู้ไอ้เหี้ยที่แบบมึง
ถ้ามึงเล่นปกติอะมันจะมีคนเขียนบอกอยู่ว่าตรงเนี้ยโดดได้นะเว้ย
แล้วไอ้บ้าตัวไหนมันกระโดดลงไปไว้ไอ้คนแรกที่มันโดด
ว่ามัน น่าจะแบบว่าแบบ
มันคิดอะไรอยู่
มันเดินตกเว้ยไอ้เหี้ยแล้วมันเอ้ยทำไมได้อะไรเงี้ยกว่า
มันคิดอะไรอยู่
แล้วมันก็เป็นทางลัดนะแต่ก็ต้องเดินดีๆหน่อยทางนี้
เฮ้ย มันลงไปใช่ไหมไม่ใช่มันจะล่วงไง โอ้โหแม่งใช้เพลิงทมิฬได้ด้วยเหี้ย ไม่ใช่เพลิงทมิฬเนี่ยเพลิง
ไม่ใช่ทุก
เสียงอะไรโอ้
โอ้โหมีดักระวังนะ
โอ้กูตาย
เนี่ยมันไม่ใช้อสูรได้ด้วยนะ
โอ้โห
แรงมากเลยนะ
ท่า ท่าคลื่นอสูรเนี่ยนะ
กูใช้เองแม่งเบาชิบหายอ่ะกูโดนใช้โคตรแรงเลย
ไปไหนต่อวะ
ไอ้ทางมาก่อน มันจะลงทางล่องหนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อยู่หรอกทางมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นให้มัน
เจอ
เอ้ยมันจำได้
ลงไปก่อน
เอ้ยจริงเหรอ่ะ มึงดูกูกระโดดแบบพิ้วอ่ะไอ้เหี้ยบอกเลยวิ่งโหดวิ่งสด อ้าวไม่ลอง
<laughs> โอ
ไหน้ ไหนทางล่องหนไว้
ทางล่องหน
แม่งล่องหนจริงไงแม่งหายไปเลยไอ้เหี้ยกูโดดไปกูตายเลย
พี่ชายกูแม่งไม่ล่องหนแล้ว เอาของตรงนี้
แล้วก็เอาของตรงนี้
เอ๊ะ Assassin Tank what the fuck
What What
เฮ้ย Assassin Tank
มึงมาดิพวกกูอยู่ไหนมึงก็โดดลงมาแล้วกันนะ
เราบุกลุกไปตรงไหนเนี่ย
มันอยู่ตรงที่เราเดินมาเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะไอ้ตรงไหนล็อกมึงป่ะน่ะ
ไม่ตัวที่มันอยู่ข้างบนน่ะน่ะ
ใช่ถ้าข้างในมันล็อกได้ เออว่ะมันมีไอ้นิ้วกลางด้วยว่ะเดี๋ยวให้ไปเดินหามันอยู่ไหน
ไหนวะ
เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยมึงเห็นไหม
ไม่เห็นเนี่ย
อ้าวกูเห็นมันมองหน้ากูอยู่เนี่ย
<laughs> ไม่ไอ้ คนอินเวดอะแม่งอยู่ไหน
เฮ้ย
เนี่ยกูเห็นมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ ใครมันลอยข้างบนหัวเราวะ
ไม่ล็อกมันไม่เห็นได้เลย
เนี่ยกูเห็นมันลอยอยู่ข้างบนอยู่เนี่ย
ไอ้ยิงมันดิ ยิงมันดิ
ไม่มี
เฮ้ยเหี้ยอะไร
อ้าว
ทำใช้อะไรนะ
วะ
อย่ายิงผมเลยนะครับ
ยิงดิ เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อ มันเอาไฟมามันกลัว ไม่ใช่ใช่ไฟใช่ไหม
อ่า
มันจะไม่เบิ่มใช่ไหม
<laughs> มันจะลงมามันจะลงมามันจะลงมาอยากลงก็เปล่าไอ้สัสอยากลงก็เปล่ามันเป็นอะไรนั่นกับแพงล่องหนไอ้สัส
กูยิง กูยิงไฟใส่เลยมึงโดนพอดี
ลงมาดิ ลงมาดิ ลงมาดิไอ้เหี้ย
มันกูอยู่เยอะ ไอ้เหี้ยกูอยู่กันเยอะนะ
ลงมาดิเลย เดี๋ยวกูเจอหน้ามึงนะไอ้สัส
เฮ้ยทำไมบุกหนูไม่หยุด
เอ้ยมา
เฮ้ยมัน
เลย
อีกคนแล้ว
เสกเพื่อนมามันเสกเพื่อนมามันเสกเพื่อนมา
พี่ชาย
ไอ้เหี้ยแม่งเวลไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ดาบยักษ์ไอ้เหี้ยกู ไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเอาแล้วไอ้
เอ้า
เอ้า
มันแทงกันแล้วนะ
เอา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 เหี้ยแล้วเอาตีกันแล้วเอาเอามึงมา
เอ้า เอ้าเอา มาดิสัตว์
กู Assassin Tank เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ชายสู้ปะเนี่ย
เอาเฮ้ย
เอ้ามึงม
เอาพี่ชายลุ
สู้
า
มเอาลุมดิ
ดิเหี้ย
มึงก็
อย่างงี้ว่ากูกระทืบเลยกูเยอะนะไอ้สัตว์
มาดิไอ้สัตว์ มึงเจ๋งว่าไหลเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงกลับบ้านไปไอ้เหี้ย
กูอยู่กันเยอะนะไอ้สัตว์
คาเซ็ต
มึงมาผิดที่เลย
คาเซ็ตกับ Assassin Tank
มึงมาผิดที่เลยไอ้สัตว์ ไปไปอินเวตายมาละไป